ดีจ้า วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะกำลังจะมาฉลองปีใหม่ที่บ้านนางซูอยู่ที่ขอนแก่น ขอนแก่น
เซเลบริตี้มากแม่
เราซื้ออะไรมาวันนี้เรามาซื้ออะไรคะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เออเราอยู่เคียงมา จะเป็นลมแล้ว
โฮมแมนนี่แหละ แต่ว่าต้องใส่นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคน เพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะไป <laughs> ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตื่นเต้นมากเลย ไปกันเลย <laughs> มารยาทดีเวอร์ ไปกันเลยค่ะ
อันนี้คืออะไร
กำลังจะมาโจตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มีอะไรบ้าง
มันหนายมากเลยอ่ะมันหนายเซเลบอ่ะ
ตื่นเต้นเป็นการตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครั้งแร
กระเทียม กระเทียมพริก
เออเดี๋ยวพริกให้อันนี้
ก
เออ
มะนาว
กระเทียมพริกมาด้วย
ไหนใครจะเป็นคนตำ <laughs> อุ้ยนักตำอุ้ยนักตำไม่ตำงาน
หมูสากใหญ่เปล่า
อู้อุ้ยดอกอย่าอย่าอีดอกอย่า
หมูสาก
four three two one เฮ้ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ
ปลอมมาก
<laughs> มีความสุขมากๆนะคะ เป็นไงบ้าง สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆหน่อยเร็ว สวัสดีปีใหม่ Happy New Year มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ปลอม
เจอกันปีนี้
ลูกหมูปลอม
เต็มที่สู้ๆสองพันยี่สิบเอ็ด